Hello everyone, welcome to s t a r t t h English e with San English Channel. สบายดีมาทุกคนมาพอกันอีกแล้วซึ่งวันนี้เฮาจะมาสอนเกี่ยวกับประโยคภาษาอังกฤษที่เพื่อนมักใส่แชทลมกันสําหรับคนที่มีแฟนเป็นคนต่างประเทศหรือว่ามีมูเพื่อนเป็นคนต่างประเทศบทเรียนวันนี้จะเป็นพื้นฐานให้พวกเฮาได้เรียนซึ่งบทเรียนจะเป็นแนวใดมาเรนนํากันเลย ขมาเริ่มประโยคทำอิดอ่านว่า What are you doing now? What are you doing now? แปลว่าเจ้าเห็ดยังอยู่ตอนนี้ Have you eaten yet? Have you eaten yet? เจ้ากินข้าวแล้วหรือ่ Did you sleep yet? Did you sleep yet? แปลว่าเจ้านอนแล้วบอ How about you? How about you? แปลว่าแล้วเจ้าดี Got a minute? Got a minute? แปลว่ามีเวลาได้บอก Good night. Good night. แปลว่าฝันดี Could I take your phone number? Could I take your phone number? แปลว่าค่อยขอเบอร์ทโทรศัพท์จะได้บอก i have a cross on you i have a cross on you แปลว่า you are so good today you are so good today แปลว่า i will get her to lie me i will get her to lie me แปลว่า คอยจะเหตให้เรามาักคอย I like your smile I like your smile แปลว่าคอยมักในหอยยิ้มของเจ้า You're making me blush หรืออ่านว่า You are making me blush แปลว่า เจ้ากำลังเห็นให้ค่อยเขินจนหน้าแดง Feel you be my valentine Feel you be my valentine แปลว่าเป็นแฟนคอยบอก Be right back Be right back แปลว่าเดียวคอยกลับมาเด้อ Can I call you Can I call you? แปลว่าคอยโทรหาเจ้าได้บ่ Don't forget to call back. Don't forget to call back. แปลว่าอย่าลืมโทรกลับเดอ้อ Thanks in advance. Thanks in advance. แปลว่าขอบใจล่วงหน้าเดอ้อ thinking of you thinking of you คอยคิดหอดเจ้าหรือเฮาจะใส่แทนอีกประโยคหนึ่งนั่นก็คือ I miss you I miss you ซึ่งก็แปลว่าคอยคิดหอดเจ้า I love you kisses I love you kisses แปลว่าฮักนะจุ๊บจุบ Will you go out with me Will you go out with me? แปลว่าไปลิ่นน้ำคอยบอ Never m i n e v e r mind แปลว่าบอเป็นอย่าง Ask for it, ask for it หาเรื่องใส่ตัว None of your business, none of your business แปลว่าบุแมเรื่องของเจ้า Just for fun Just for fun เพียงแต่ลินลิ้น Sorry for bothering Sorry for bothering แปลว่าขอโทษที่รบกวน Make a new relationship Make a new relationship แปลว่าสร้างความสัมพันธ์ครั้งใหม่ Excuse me Are you single Excuse me Are you single แปลว่า ขออภัยจายังโสดว่า Sorry it was all my fault Sorry it was all my fault แปลว่าขอโทษเดอ้อมันเป็นความผิดพลาดของข่อยทั้งหมด I'm out หรือ I am out แปลว่าคอยไปก่อนเดอ้อ Talk to you later Talk to you later แปลว,ว่าเดี๋ยวค่อยลมกันภายหลัง wish you were here with me wish you were here with me ปารถนาให้เจ้า you bonnie กับค่อยก็จบลงไปแล้วสำหรับบทเรียนในเมื่อน,นี้อย่าลืมทุกกำลังใจของทุกคนทุกไล่ทุกเสลรวนแต่มีคุณค่าต่อพวกเฮาเห็นให้เฮามีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปสุดท้ายนี่ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน Thank you for watching